เอาละครับ ได้ตัวที่พอเป็นเนื้อเป็นหนังมาใช้งานได้ดีแน่นอนนะครับสำหรับทันจิโร่มืดนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวนี้สามารถใช้ในคอนเทนต์แบบไหนได้บ้างนะครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Two Noobs Summoners Cast นะครับ ก็ได้ทันจิโร่มานะผมจากเจ็บไม่จำนะครับในวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับ ตัวเนี้ยใช้งานได้ดีทีเดียวเลยนะครับ ก็ ค่อนข้างสบายใจในการได้ตัวนี้นะแล้วก็ลองเอาไปเล่นดูแล้วมันมากๆเลยเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าใช้ในคอนเทนต์ไหนได้บ้างนะครับ ก็ก่อนที่เราจะเข้าสู่รีวิวกันนะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์และคนละหนึ่ง subscribe ในสามวินาทีนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราเริ่มต้นกันเลยแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ตอนนี้เรามีระบบสมาชิกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถที่จะสมัครได้ด้านล่างเลย ขอขอบคุณคุณปุ๊กปิ๊กยิ้มนะครับอ่าแล้วก็คุณไฟว์นะที่สมัครเข้ามาเป็นสมาชิกกันนะครับสำหรับระดับ Baby Noob นะครับก็เพื่อนๆที่สมัครสมาชิกกันมา ก็ขอขอบคุณที่ให้ค่าน้ำค่ากาแฟนะครับกับผมในการที่ผมจะสามารถที่จะทำคอนเทนต์ที่ผมอยากทำได้ต่อไปด้วยนะครับเอาละมาก็สำหรับตัวทันจิโร่เองนะครับก็เป็น monster ธาตุมืดนะตัวนี้นะครับก็เป็นสี่ดาวด้วยนะครับผมใส่ Attack นะแต่ว่า skill เนี่ยน่าสนใจมากทีเดียวนะครับก็เนี่ยนะเลเวลสี่สิบนะครับอ่า เอช พี อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าสิบ H เป็นตัวสี่ดาวที่ stat ค่อนข้างสวยทีเดียวนะครับก็ Attack อยู่ที่ สี่ เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด ตัวนี้ Attack เห็นแบบนี้เอ้ยแรงพอควรเลยนะครับในการใช้ท่าต่างๆเดี๋ยวจะให้มาดูใน World Arena กันด้วยแต่มันมีคอนเทนต์ที่มันใช้นอกจาก World Arena ได้ด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูที่ skill กันนะผมสำหรับทันจิโร่ธาตุมืดนะครับก็ Leader Skill นะครับผมก็เป็นการเพิ่ม crit rate ให้กับ monster ทุกตัวในทุกที่ทุกคอนเทนต์นะครับอันนี้เป็นทีเด็ดของทันจิโร่มืดเลยนะชื่อท่า Constant Flux นะครับท่านี้เนี่ยจะทำให้ศัตรูเนี่ยเป็นการโจมตีศัตรูทั้งหมดสองครั้งนะครับแล้วก็ทำให้ติดเกราะแตกด้วยสอง turn อันนี้แค่ติดเกราะแตกก็ไฮไลท์แล้วนะและนอกจากนี้คือทำให้ติดเจ้าตัว debuff ชื่อ Irresistible นะครับผมไลท์ <laughs> ผมเรียกว่า debuff ไร้ต้านทานนั่นเองนะครับก็ debuff ไร้ต้านทานหรือเกินต้านทานเนี่ยนะอันเนี้ยจะเป็น debuff ที่มีเฉพาะกับเจ้าตัวตระกูลแฮกเกอร์แล้วก็เอามาลงกับทันจิโร่เนี่ยนะครับอีกตัวหนึ่งนะก็เจ้าตัว debuff นี้ดียังไงนะ debuff เนี้ยคือถ้าเกิดศัตรูติดไปแล้วนะครับก็คือการคำนวณคือฝั่งศัตรูพอมี debuff นี้อยู่บนหัวเนี่ยนะครับและ มีอะไรก็ตามเนี่ยมันจะข้ามการคำนวณเจ้าตัว resist ไปเลยก็คือว่าจะติดอ่าก็คือว่าจะติดเอฟเฟกต์นั้นแน่นอนนะครับอ่าเพราะฉะนั้นอันนี้มีประโยชน์มากในการลงหอต่างๆด้วยโดยเฉพาะหอ Hell ก็สามารถช่วยได้ด้วยเดี๋ยวจะเอามาให้ดูกันนะครับอีกอันหนึ่งนะครับ flowing dance นะครับอ่าเดี๋ยวท่านี้เนี่ยอ่าถ้าเกิดว่าอัพเต็มลด cooldown ลงหนึ่ง turn เหลือสี่ turn นะนะครับ flowing dance นะท่านี้เป็นการโจมตีศัตรูทั้งหมดนะครับแล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยติด slow อ่าสอง turn ด้วยโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะทำการเพิ่มนะครับผม cooldown นะครับผมของ debuff อ่าก็คือเพิ่มเพิ่มอ่าขอโทษนะครับเป็นการเพิ่ม turn debuff นะครับหนึ่ง turn ด้วยก็ถ้าเกิดสมมติเล่นกับ อี เอ็กซ์ ใช่ไหมติดอันนี้เสร็จอ่าเอาอันนี้ไล่ลำต่อตุ๊ดๆๆอ่าก็จะเพิ่มทั้งเกราะแตกแล้วก็ Irresistible อีกหนึ่ง turn ได้เลยนะครับแต่ว่าก็มีโอกาสในการติด slow ด้วยซึ่งการติด slow เนี่ยเอ้ยเป็น debuff สำคัญที่ส่งผลกับเกมค่อนข้างมากทีเดียวนะครับอ่าแล้วก็ทำให้ศัตรูหนืดได้ด้วยนะ อันนี้เป็นท่าที่ดีมาก cooldown นะครับอัพเต็มเหลือสาม turn นะครับอ่าแล้วก็ท่าที่หนึ่งนะ dance นะถ้าเกิดว่าใช้ท่าหนึ่ง สองเนี่ยเสร็จแล้วนะครับก็ไล่ลำดาบนะครับก็ ท่านี้เนี่ยทำให้ศัตรูติด debuff ปีกแดงด้วยหนึ่ง turn นะครับ แล้วก็มีโอกาสในการที่จะเพิ่มจริงๆไม่ไม่ใช่โอกาสนะ คือถ้าเกิดว่าถ้า หนึ่ง สองเนี่ยติด cooldown นะ ก็จะเพิ่มโบนัส damage อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ก็ harmful effect rate เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ โอกาสในการติดเจ้าตัวปีกแดงเนี่ยก็จะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับนะเป็นตัวที่เอาไว้บล็อกปีกแดงนะ แล้วก็เนี่ยครับผมเป็นตัวที่ skill ดีมากนะฮะโอกาสการติด slow เพิ่มเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าอัพ skill เต็มนะครับ ก็ตัวนี้สามารถอัพได้เต็มเลย แล้วก็ใช้ทันจิโร่น้ำหรืออะไรพวกนี้ในการอัพ skill ก็ได้ หรือว่าเดวิดเดวิมอนก็ได้นะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวจะให้ดูแล้วกัน ตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจในหอมากเลยนะ ก็ที่ผมทำ rune ของอันเนี้ย ทำเป็น accuracy เยอะๆไว้ได้ด้วยนะ ก็จะเอาไปเล่นในหอ Hell ได้ด้วยนะครับ เนี่ยก็ accuracy เยอะๆนะ rune ที่ทำก็อันนี้เป็นโฟกัสกับ อี เอ็กซ์ นะ อันนี้เป็น พี วี อี นะครับ เพิ่ม accuracy อะไรอย่างเงี้ยในท่านี้ได้ด้วยนะ คือสิ่งสำคัญที่เราจะใช้เนี่ย เราก็จะใช้กันในแบบว่าพวกการที่ทำให้ติดพวก debuff สำคัญสำคัญนะครับอ่าอันนี้ก็ถ้าเป็นหอ hard ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราลองลอง test ในหอ hard กันดูก็ได้นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นตำแหน่งแบบลด attack bar อะไรอย่างเงี้ยอ่ะถ้าเราเอาเจ้าตัวมังกรน้ำออกนะครับ จริงๆ อันนี้ก็คือเราจะต้องมีตำแหน่งของตัวที่ทำเกราะตัวลด attack bar แล้วก็มีตัวที่ทำให้แบบว่าศัตรูเนี่ยติดนู่นติดนี่เยอะๆใช่ไหมอ่าเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ ก็นี่ผมมีอินุแสงขำๆนะ อันนี้เป็นอินุแสงขำๆด้วยเดี๋ยวเราลองเอาทันจิโร่มาใส่เข้าไปในทีมนี้กันดูนะครับ แล้วดูว่าผลจะเป็นยังไงนะนะครับ เนี่ยมันใช้ได้ค่อนข้างดีนะอ่าโดยเฉพาะท่าสามของมันเนี่ยนะครับ ชึบเออเล่นขึ้นมาก่อนครับปื๊ดอ่าแล้วก็เนี่ยครับลด attack bar ตัวไหนดีอ่ะยิงไปตัวหนึ่งแล้วกันนะครับอ่าอันนี้ก็ อ่าลด skill อ่าลดตัว attack bar นะครับ freeze นะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาลองดูท่านี้กันนะครับ อันนี้เห็นไหมว่าทางขวาเนี่ยเราจะใส่ irresistible ก่อนนะครับ อันนี้ก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยตึ๊บอ่าติด irresistible เห็นไหมที่เป็นแบบว่าลูกลูกศรทะลุอ่า เวทมนต์อยู่ตรงตรงตรงนี้นะครับ ก็ทำให้แบบว่าติดเกินต้านทานได้ไหมทีนี้พอแบบว่าเรายิงท่าใดก็ตามเนี่ย อันนี้คือจะไม่สนใจ res ละนะครับ ก็ติดแน่นอนอะไรอย่างเงี้ย ก็ยิงแบบปิ้วๆสบายใจ แต่อันนี้ไม่ติด activation นะไม่นับนะครับ อ่า ก็ไม่ติด res แน่ๆอะไรแบบนี้นะ อ่า แล้วเดี๋ยวเราลองให้ทันทันจิโร่ใช้ท่าสองกันดูนะครับ ฮึบอ่าจึงท่าสองเนี่ยทำให้ติด slow ได้ด้วยนะนะครับปุ๊บปุ๊บเห็นไหมฮะ อ่า เพิ่มเพิ่ม debuff ขึ้นมาอีกอย่างอย่างอย่างละ turn หนึ่ง เห็นผลแบบค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ อ่าวางระเบิดเห็นไหมติดสบายเลยรอบนี้นะ อันนี้เนี่ยผมว่ามันเด็ดมากเลยนะครับสำหรับแบบเพื่อนๆที่จะเอาทันจิโร่ไปใช้ในหออะไรอย่างเงี้ยอ่าก็เดี๋ยวเราลองมาดูกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีตัวที่เป็น อาร์ ที เอ ให้ดูด้วยนะครับ แต่อันนี้เดี๋ยวขอเอาใจสายอ่าชาวปีนหอก่อนนะครับอ่าก็ตึ๊ดตึ๊ดเห็นไหมอ่า prevent passive skill does not work immune skill cooldown effect อะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ่าเดี๋ยวเราลองมาเล่นกันดูนะครับเนี่ยแบบทันจิโร่เนี่ยแล้วคือในหอ Hell เนี่ย resistance จะค่อนข้างเยอะมากอ่าพอ resistance ค่อนข้างเยอะมากเราก็จะแบบเฮ้ยเล่นนู่นเล่นนี่ยังไงดีอะไรแบบนี้นะ อ่าฟืบเล่นก่อนนะครับเดี๋ยวลองเอาแบบทันจิโร่เนี่ยค่อยๆเจาะก่อนละกันนะแล้วด้วยความที่ทันจิโร่เนี่ยเป็นธาตุมืดด้วยนะครับพอเป็นธาตุมืดแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นตัวที่แบบเอ้ยติดอ่า debuff อ่ามันมันจะไม่เสียเปรียบธาตุนะพอมันไม่เสียเปรียบธาตุเนี่ยก็ทำให้เอฟเฟกต์ต่างๆมันค่อนข้างที่จะชัวร์นะเห็นไหมฮะอ่าเห็นไหมอันนี้ land ไปแล้วนะครับเรียบร้อยนะอ่าต่อท่าสองปุ๊บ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 อ่าเห็นไหมติดสบายแล้วคราวนี้ อ่าเราก็ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องการไม่ติด debuff นู่นนี่อีกต่อไปนะติดนู่นติดนี่สบายใจเฉิบเห็นไหม อ่าเอ้ยไม่ติด <laughs> ไม่ลดลด attack bar นี่เป็นเคสจำเพาะนะ นะครับ อ่าติดโน่นติดนี่หมดสบายใจสบายบือสะดือโบอะไรแบบนี้เลยนะครับแหม เพิ่ม skill cooldown อะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมอยากจะใส่อะไรก็ใส่อ่าติด debuff อ่าติด dot ติดอะไรสบายบือ อ่าลด attack bar ลด attack bar ไม่เกี่ยวอ่า เอ็กซ์ ติดท่านี้อีกทีหนึ่งปุ๊บ อ่าใส่เข้าไปโพลโพล แล้วก็ทำให้ฝั่งตรงข้ามติด slow ด้วยมันก็จะสะดวกขึ้นในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับเนี่ยดีมากทีเดียวสำหรับ constant flux นะ ใช้งานดีนะครับ ฮึบ ลด attack bar โอเคท่าสองปุ๊บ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  <laughs> สบายใจเห็นไหมไล่ลำได้อย่างอ่าเรียกได้ว่าปราณวารีก็สบายใจนะครับนี่ก็เป็นตัวที่เอาไว้ใช้ในหอได้ดีมากด้วยนะครับก็ติด Irresistible แล้วก็ต่อ turn กันสบายๆ เอาล่ะจริงๆ เดี๋ยวอันนี้อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือใน World Arena นะเมื่อวานก็ลองเล่นดูก็สนุกดีนะครับก็แบบเอ้ยแต้มก็วิ่งวิ่งขึ้นขึ้นลงลงขำๆนะครับก็สนุกดีทีเดียวนะอ่าก็ตัวอย่างทีมก็แล้วกันนะครับก็ตัวนี้เดี๋ยวผมให้ดูดู rune ใน World Arena ที่ผมทำขึ้นมาสำหรับทันจิโร่มืดนะครับก็อันนี้ก็แบบเอ้ยมีกึ่งกึ่ง damage เดี๋ยวเรามาดูในทรงที่เป็นแบบ damage กันบ้างว่าทรงจะเป็นยังไงนะก็เอ่ออันนี้ด้วยความที่แบบท่าสามก็ถือว่ามีผลกับเกมค่อนข้างมากติดเกราะแตกได้ด้วยค่อนข้างดีนะครับ support ทีมได้ค่อนข้างใช้ได้ทีเดียวนะครับก็อันนี้ทำเป็น เอ็กซ์ กับ Will นะครับเพราะว่าเราก็มาลุ้นว่าใช้ใช้ท่าสามเสร็จแล้วเราก็มาต่อท่าสองเลยอะไรแบบนี้ได้ตีท่าหนึ่งด้วยอะไรพวกนี้ก็ถือว่าได้ผลค่อนข้างสนุกทีเดียวนะครับอ่าเดี๋ยวเราลองมาดูกันใน World Arena นะครับ replay ที่เล่นนะก็ตัวนี้สามารถเล่นกับอ่าโทโมเอะได้ด้วยอะไรอย่างนี้นะครับอ่าถ้ามีตัวต่อ turn อ่าแบบจินน้องจินน้ำอะไรอย่างเงี้ยตามด้วยตัวลบอย่างเงี้ยเล่นกับตัวลบก็ค่อนข้างสนุกมากทีเดียวอ่าเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับเนี่ยอันนี้แบบฝั่งตรงข้ามเริ่มก่อนนะครับ นี่ ปึ๊บฝั่งตรงข้ามเริ่มมาปึ้งอ่าเอ็ดหน้าปึ้งปึ้งเข้าโควาซี่ก่อนนะเกมนี้โควาซี่แบบตีมึนเลยนะฮะ อ่าทันจิโร่รอดนะ ดูเอะนะครับอึชอ่าลบปั๊บอ่าโดนริวเตะไปทีติดซิลด้วยนะฮะเกมนี้นึกว่าจะเดี้ยงแล้วล่ะแต่ว่าก็รอดมาได้นะ นี่ครับผมโทโมเอะก็อ่าสวนๆไปอะไรแบบนี้นะ อ่าโทโมเอะก็มีความสามารถในการเจอเลสเปียนะครับเห็นไหมติดเลสติดอะไรนะครับ อ่ายิงเพิ่ม skill cooldown ลด attack bar ปกเข้าไปนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูทันทันทันจิโร่นะพร้อมจะออกแล้วนะ อ่าปึ๊ก stun ก่อนเอ้ย <laughs> ตัวขอขอบคุณโทโมเอะ <laughs> มา constant flux นะกระโดดฟันชุบชุบชุบเอ้ยตุ้มตุ้มเห็นไหมฮะเกาะแตก irresistible โหเขาออกเลยนะเกมนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเราลองมาดูกันอีกสักเกมอ่าอันนี้เป็นรูปแบบที่อ่าเป็น damage นะครับทำงานได้ค่อนข้างดีสำหรับทันจิโร่คุงนะครับใช้งานได้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ปึ๊บปึ๊บนี่มา เนี่ยผมก็คืออันนี้ผม force ผมให้เขา force ban เวโรทิ้งไปนะครับเพราะว่าส่งผลกับเกมเยอะนะ เนี่ยชึบ อันนี้ก็มาถึงปุ๊บนะครับ เริ่มก่อนอ้าเล่นกันมาปึ้ง แล้วก็ลบ buff แล้วให้ทันจิโร่นะแสดงพลังอย่างเต็มที่นะครับปุ๊บปุ๊บอ่าลบออกได้นะ เนี่ยทันจิโร่ก็ท่าสาม Constant Flux ดูความแรงนะครับ อันนี้เกาะแตกฮิตหนึ่งแล้วฮิตสองนะ เห็นไหมหายเลยนะครับจริงๆก็อันนี้คือฝั่งนู้นก็คือต้องบอกว่า Defense อาจจะน้อยด้วยนะ แต่ว่านี่แหละก็คือเป็นตัวเปิดแล้วทำ damage อย่างนี้ก็ได้นะครับอ่าเดี๋ยวเราลองมาดูกันอีกนะ เกมไหนอีกต่อไปนะครับ สักครู่หนึ่งนะอ่าอ่าเกมนี้ก็ได้นะครับ เกมนี้ก็รอดนะ อันนี้เป็นแบบรูปแบบของการทำ ซี ซี ด้วยทันจิโร่นะ นะครับ ก็ทำ ซี ซี ได้ดีด้วยนะ แล้วก็แบบเอ้ยเวลาติด debuff อะไรอย่างเงี้ยคือจะยาวเป็นแผงเลยนะครับ เนี่ยปุ๊บอ่าก็ยิงลบเพิ่ม skill cooldown นะ Constant Flux อ่าคือแบบว่าพอติดเสร็จปุ๊บนี่ฝั่งศัตรูจะเริ่มหนาวๆร้อนๆแล้วนะครับ ในการที่แบบว่าโดน debuff อะไรต่อมาอย่างเงี้ยมันจะแบบ debuff มันจะยาวเหยียดเป็นกิโลเลยนะฮะ อ่าปึ๊กอ่าเรา เอ ที บี เข้าไปนะครับอ่าดึงทันจิโร่ขึ้นมากด เอส สอง นะครับ อันนี้เพิ่มอ่าเพิ่มจำนวน turn ที่ศัตรูจะได้รับนะ เห็นไหมฮะ เพิ่ม turn เข้าไป โอ้โห ได้ EX ต่อฟันแรงด้วยนะ <laughs> ถ้าถ้าสองนี่เห็นไหมครับ พอ cooldown skill อ่าทั้งสอง skill เนี่ยใช้ไปแล้วใช่ไหมอันนี้ก็จะแบบไล่ลำต่อแล้วก็ฟันได้อย่างรุนแรงนะครับ อ่ามีอันไหนอีกมาอันนี้ โอ้เกมนี้นี่แทบตายอะ่ะจำได้ว่าเกมนี้เหลือตัวเดียวนะ <laughs> เกมนี้นี่แบบได้ achievement dramatic victory อ่ะแบบเหลือแค่ตัวเดียวนะครับ เกมนี้แบบฝั่งตรงข้ามเริ่มก่อน นึกว่าจะม้อยซ้อยไปแล้วนะ อ่าปุ๊บฟันมาเนี่ยจังหวะเนี้ยดูอิดเนี่ย ตัวเปลี่ยนเกม <laughs> dramatic victory โอ้ปักเข้าไปนะครับ เหลือ สอง ตัวแล้วทันจิโร่นะช่วยด้วย นี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บกระโดดไล่ลำหนึ่งสองเนี่ยนะครับ เนี่ยจะจบละได้ เอส สอง ทีนึงโอ้ยฝากด้วยดูอิด <laughs> เนี่ยแล้วก็อันนี้คือแบบว่าอ่าเหลือแค่หนึ่งตัวแล้วนะครับ ยิงไปที่ <laughs> อ่าเจ้าตัว อ่าโอนิธาตุแสงทีเดียวนะคินคินะครับ รอดกลับมาได้เฉยแบบโอ้เกือบตาย dramatic victory ที่แท้จริงกันเป็นอย่างนี้นี่เองนะเนี่ยก็เอาทันจิโร่ไปเล่นครับ สนุกเพลินเลยนะเออก็ แบบพอได้ลงดาบท่าสามเสร็จแล้วอ่ะการติด debuff ต่างๆ ก็ถือว่าสนุกมากนะครับ เนี่ยปึ๊บอ่าเล็งเข้ามาฝั่งตรงข้ามเริ่มก่อนนะฮะอ่าเอาดูอิดเราไปกินก่อนอ่าอันนี้โชคดีไม่ติดกระเป๋านะ เนี่ยแบบโดนก่อนด้วยโดนอะไรก่อนด้วยนะ ตึ๊ดอ่าก็เพื่อนๆสามารถเล่นทันจิโร่กับอ่าตัวที่เป็นลบ buff สองตัวก็ได้นะครับ แต่ว่าจะบอกว่าเอ่อถ้าไปสู้กับจูโน่กับอะไรอย่างนี้ต้องระวังด้วยนะอ่ามันค่อนข้างจะลำบากอยู่นะครับ พวกตัวแก้ ซี ซี นะครับ ก็ทันจิโร่อาจจะไม่เหมาะกับการตีตัวพวกนั้นในระดับหนึ่งแต่ก็ต้องระมัดระวังในการใช้งานนะครับ ก็เวลา draft ก็ลองดูดีๆนะครับ บางคนก็ ถ้าเกิดว่าเขาเล่นมาใน pattern ที่ตายตัวก็พอใช้ได้อยู่นะครับ ที่ไม่มีตัวแก้ ซี ซี อะไรอย่างงี้นะจึ๊บ เฮ้ยอื้อ ซี ซี ก็ไปเห็นไหมฮะติดอันนี้คือติดดี debuff แบบดีมากเลยเห็นผลค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เนี่ยปุ๊บพอปล่อยอ่าพ่นพิษปุ๊บนะคราวนี้โอ้โหดูอิดสบายแล้วอ๋อฉันปล่อยพิษได้อย่างเสรีนะพิษเสรีนะครับ เนี่ยปุ๊บก็โอ้โห debuff ยาวๆมาจาก Irresistible เนี่ยได้ดีมากทีเดียวนะครับ เนี่ยก็ ถามว่าเนี่ย dance นะเอออันนี้ท่าหนึ่งเฉยๆนะฟันโป้งเข้าไปหมื่นกว่านะครับอันนี้ก็นี่นะครับเป็นประมวลของทันจิโร่ธาตุมืดนะ happy กว่าอิโนสุเกะไฟอีกโอ้ยขอโทษขอโทษขอโทษก็สามารถดูอิโนสุเกะไฟในวิดีโอที่แล้วได้ด้วยนะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจใครได้ทันทันจิโร่มืดก็ลองเล่นดูนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นแบบไอเดียหนึ่งในการเอาทันจิโร่มาเล่นในทีมนะครับแล้วก็เช่นเดิมนะครับขอขอบคุณนะสมาชิกของเรานะครับคุณปุ๊กปิ๊กยิ้มนะครับผมแล้วก็คุณไฟว์ในการจอยเข้ามาเป็น member ระดับ Baby Noob ด้วยนะครับมันก็สามารถที่จะสนับสนุนให้ค่าชากาแฟกันได้นะครับในลิงก์สมัครด้านล่างเลยนะครับก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันในวิดีโอหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายทุกคน